หนูเกิดวันที่15กันยาเกิดวันพฤหัส ปีมะโรงอายุ37วันนี้วันเกิดหนูโมทนาออก15กันยา ก็ขอความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรสมปรารถนานะสุขสันต์วันเกิด ขออนุญาตถามสภาวะธรรมเจ้าค่ะหนูเดินระยะ 1-6 ไป1กับ2ไป3กับ4ไล่ไปจนถึง6 5 6แล้วจากระยะ6ก็ถอยลงมา1ดีดี ดีครับแต่เนี่ยสติคุณต้องเตือนตัวเองว่าระยะไหนแหละกำหนดยังไง สติคุณเพิ่มไม่ขั้น นะครับ ไม่ใช่ชอบระยะนี้ก็เดินมาเลยด้านนี้จนใจลอยไปเลยเพราะมันติดสุข นะครับ หยาบก็ต้องทำไม่ชอบก็ต้องปฏิบัติ ไม่ชอบก็ต้องกำหนด ชอบก็ต้องกำหนด คุณถึงจะหาตรงกลางได้ นะครับนี่ถูกเลยนะถูก อาตมา แสดงว่าฟังอาตมาสอน เลยเดินเงี้ยแล้วก็โยมก็เดินไปเลยมีเวลาแค่นี้ก็เดิน นะครับ แล้วก็อิริยาบถย่อยขวาซ้ายขวาซ้ายเข้าห้องน้ำของอะไรอิริยาบถมือเท้าส่วนไหนคือที่เคลื่อนไหวมากที่สุดจิตอยู่กับตรงนั้นหยิบหนอหยิบหนอเนี่ย จิตอยู่ที่มือ นะครับไม่ต้องหยิบหนอหยิบหนอ slow motion เนี่ยหยิบหนอคำเดียว แล้วก็ยกหนอคำเดียวเป็นหัวข้อ อิริยาบถย่อยแค่นี้แหละ พอเดินอยู่ทางโลกก็ขวาซ้ายขวาซ้ายเนี่ย จิตอยู่กับเท้า นะครับ คุณประยุกต์ได้เนี่ยคุณ โล่งเลยเฮ้ย จิตไม่ต้องไปอยู่ภายนอกไปรู้ไปเห็นชีวิตคนนั้นคนนี้ไปฟังคำพูดเขาแล้วมันหนักอกหนักใจเหมือนไปฟังหมอดูไง คนทักเนี่ยแล้วก็แก้ไม่ออก บางคนติดมาหลายปีแก้ไม่ออกจะแก้ยังไง เพราะไม่ทำก็กลัวว่า เป็นมีอันเป็นไปอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้เขากำชับด้วยถ้าไม่ช้ำไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวมีอันเป็นไปนะ คุณแกะไม่ออกครับ นะครับ ดีมาก หนูมีช่องว่างเยอะเริ่มเข้าใจแล้วเดินระยะ6ยังมีช่องว่างเยอะ นะครับ จึงต้องใส่คำเพิ่มกำหนดเข้าไปอยากส้นหนออยาก ยกส้นหนออยากยกหนอยกหนออยากย่างหนอหนอโอ้ยละเอียดไปเดี๋ยวคุณจะติดสมาธิ เพราะว่าพอ4 5 6อยากยืนหนออยากกลับหนอแค่นี้พอแล้วก็เดินขวาย่างหนอก็ไป เอาช่วง จะกลับเนี่ยคุณไม่ต้องไปเติมเยอะเดี๋ยวคุณจะติดสมาธิ แล้วก็จะดิ่ง